านนักบวชเหตุใดท่านถึงได้เข้ามาในเขตอาสมของเราท่านอุรุเวลักษัสปะเราจะมาขอท่านพักอาศัยที่นี่เราถือลัทธิอุชาไฟส่วนนักบวชคนนี้แตกต่างไปจากลัทธิของเราเรื่องอะไระใช่มาพักอาศัยอยู่กับเราตอนนี้ที่เนียไม่มีสถานที่ว่างให้พักอาศัยหรอก ท่านไปหาที่พักที่อื่นเถอะแต่เราขอเตือนท่านว่าท่านอาจจะต้องเดินทางไกลออกไปมากหน่อยเพราะตลอดริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราย่านนี้เป็นทินที่อยู่ของพวกเราชาดินสามพี่น้องบริเวณนี้เป็นอาสมของเราอุรุเวลกัสปะมีบริวารห้าร้อยคน ริมฝั่งคุ้งแม่น้ำถัดไปเป็นที่อยู่ของน้องคนกลางของเรามีชื่อว่านาทีกัตสปะมีบริวารสามร้อยคนถัดต่อไปอีกเป็นน้องสุดท้องมีชื่อว่าขยากัสปะมีบริวาร200คนแต่ละที่ล้วนมีคนอยู่เต็มหมดแล้วแต่เรายังพอเห็นสถานที่ว่างอีกแห่งหนึง่ง ที่ไหนเหรอในโรงบูชาไฟของท่านท่านจงอนุญาตให้เราพักที่นั่นด้วยเถิดท่านนักบวชถ้าท่านจะพักในโรงบูชาไฟของเราเราก็ไม่รังเกียจหรอกแต่ขอบอกให้รู้ไว้ก่อนนะว่าในนั้นน่ะมีพญานาคดุร้ายแถมยังมีพิษมากซะด้วยสิ เราเกรงว่าท่านจะได้รับอันตรายเอาชีวิตไปทิ้งซะปเปล่าๆท่านอุรุเวลากัสปะพญานาคนั่นคงไม่เบียดเบียนเราหรอกขอเพียงท่านอนุญาตให้เราพักอาศัยก็พอแล้วงั้นก็ขอให้ท่านพักผ่ตามสบายเถอะท่านนักบวช นักบวชนั่นคงถูกไฟพญานาคมอดใหม่ไปแล้ว นักบวชผู้นี้มีฤทธิ์มากเหมือนกันแต่ถึงอย่างไงก็ยังไม่ใช่พระอาหารหันต์เหมือนกับเรารอก นักบวชผู้นี้มีอนุภาพมากจริงๆแม้แต่เทพยา,ยาดาทุกชั้นฟ้ายังผลัดเปลี่ยนกันมาเฝ้าฟัางธรรมกันทุกคืนแต่ถึงจะมีฤทธิ์มากขนาดไหนก็ยังไม่ใช่พระอาหารหันเหมือนกับเรา นตกหนักจนน้ำท่วมไปหมดนักบวชนั่นถูกกระแสน้ำพัดจมหายไปแล้วละมังท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ดูโน่นสิ โทดเนี่ยมีอนุภาพถึงขนาดนี้ชียลเหแต่ถึงยังไงก็ไม่ใช่พระอาหารหันเหมือนเรารอชนินนี้ ทนงตัวคิดว่าตัวเองเป็นพระอาหารหันต์ช่างดื้อดึงยิ่งนักอุลุเวละกะสปะทางปฏิบัติของท่านไม่ใช่ทางแห่งมรรคผลทำไมถึงถือตนเองว่าเป็นพระอาหารหันต์ท่านหลอกตัวเองแล้วยังหลอกผู้อื่นต่อไปอีกถ้าท่านละความถือตัวและปฏิบัติตามคำสอนของเรา ท่านจะได้เป็นพระอาหารหันในไม่ช้าโอ้ข้าพระองค์สำนึกแล้วขอพระพุทธองค์อนุญาตให้ข้าพระองค์ได้บรรพชาและสั่งสอนธรรมแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดท่านเป็นอาจารย์เจ้าสมนักที่ยิ่งใหญ่ มีบริวารมากมายท่านจงไปบอกให้บริวารของท่านทราบทั่วกันก่อนเถิด เอ๊ะนี่มันเป็นชุดและเครื่องบูชาไฟลอยมาจากต้นแม่น้ำพี่อุรุเวละกับพี่นาทีกัสป,ปะตั้งอาสมอยู่เหนือเราขึ้นไปนี่นาต้องเกิดอะไรขึ้นกับพี่ทั้งสองแน่เลยพี่อุรุเวละพี่นาที น้องขยาตอนนี้พี่ทั้งสองเห็นหนทางแห่งธรรมแล้วเจ้าจงรีบพาบริวารทั้งสองร้อยคนมาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ผู้ชี้ทางสว่างเร็วๆเถอะดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิ่งทั้งปวงนั้นเป็นของร้อนเกิดขึ้นจากสัมผัสของตาหูจมูกลิ้น กายและใจเมื่อสัมผัสเกิดอารมณ์ต่างๆก็เกิดจะเป็นสุขก็ดีจะเป็นทุกข์ก็ดีหรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ก็ดีเพราะไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะร้อนเพราะความเกิดเพราะความแก่เพราะความตายร้อนเพราะความโศกเศร้าเพราะความทุกข์เพราะความเสียใจ เพราะความคับแค้นใจอริยสาวกผู้ได้สดับและเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายในความรู้สึกในอารมณ์เหล่านั้นเมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายความยึดติดเมื่อคลายความยึดติดจิตก็หลุดพ้น